คุณผู้ชมคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ปักธงยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษาใน แปด ยุทธศาสตร์ สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต วันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น หนึ่งในสถาบันการศึกษาที่ผลิตบุคลากร จบออกไปแล้วประสบความสำเร็จในอาชีพที่หลากหลาย ที่นี่เขามีดีอะไร ทำดีทำได้ ทำทันที ไปกันเลยค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น เราเป็นสถานศึกษาชั้นนำมีความเก่าแก่มานานจะครบรอบ แปดสิบแปด ปีวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีการเปิดสอนในสาขาประเภทช่างอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขายานยนต์ไฟฟ้า สาขาเมคคาทรอนิกส์ แล้วก็มีทางก่อสร้างโยธาสถาปัตย์ช่างสำรวจ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นมีความภาคภูมิใจที่ได้ผลิตกำลังคนนะครับ โดยเฉพาะในสาขาที่ตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศ เรามีสาขาช่างยานยนต์สมัยใหม่ ในระบบทวิภาคี ซึ่งเราได้ร่วมกับบริษัท บี วาย ดี ประเทศไทย ซึ่งเป็นโรงงานผลิต ยานยนต์ไฟฟ้าในการผลิตกำลังคนร่วมกัน นอกจากนั้นนะครับ เรามีสาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ที่เป็นกำลังหลักในการผลิตในระบบอัตโนมัติ ซึ่งตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศด้านอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ ในส่วนการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น นอกจากเราจัดการเรียนการสอนระดับปวช ปวส และระดับปริญญาตรีแล้ว เรายังมีการเปิดสอนในส่วนของระยะสั้น รวมถึงการเปิดห้องเรียนอาชีพในโรงเรียนมัธยม เรายังมีโครงการให้เด็กได้ฝึกประสบการณ์นำความรู้ทางด้านวิชาชีพไปใช้ในการบริการชุมชน โดยผ่านโครงการ Fix It Center นะครับ นอกจากนี้เรายังเป็นศูนย์ในการทดสอบมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของดิจิตัลนะครับ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวเทคนิคขอนแก่น
ผมเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนั้นมาเรียน สาขาเทคนิควิศวกรรมโยธาครับก็ใช้เวลาเรียนอยู่สองปีนะครับระดับชั้นปวท วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นเป็นสถาบันที่เริ่มต้นให้กับผมได้มีอาชีพทำงานนะครับโดยเป็นสายอาชีวะให้มีอาชีพทำงานพอเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็จะต้องรออย่างน้อยสี่ปีนะครับก็จะไม่มีอาชีพได้ทำงานก่อนนะครับทีนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเชิญชวนให้น้องๆนักเรียนที่อยู่ระหว่างตัดสินใจได้มาเลือกเรียนสาขาอาชีวะนะครับเพื่อจะได้มีงานทำรวมทั้งทุกวันนี้สามารถเรียนไปด้วยมีงานทำไปด้วยนะครับเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาเลือกเรียนสายอาชีวะครับ
เรียนอยู่ที่นี่ปีสองแปดจบช่างยนต์แล้วก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วก็ได้กลับมาบ้านเราก็เลยมาเปิดอู่เบนซ์ทำเครื่องยนต์ทำเกียร์แล้วก็ทำระบบไฟทั้งหมดของเบนซ์ก็มี ความภาคภูมิใจที่ได้จบจากที่นี่ไปแล้วผมก็ชื่นชมเทคนิคขอนแก่นที่ได้ผลิตบุคลากรหลายรุ่นจนมีความชำนาญครับผมจบจากที่นี่ไปภูมิใจได้เลยน้องๆภูมิใจได้เลยว่าน้องๆได้เรียนที่นี่ถ้าอยากเรียนเกี่ยวกับวิชาชีพต้องมาเรียนที่เทคนิคขอนแก่นแผนกช่างยนต์เลยนะครับถ้าเราเรียนที่นี่เราเรียนก่อนรู้ก่อนได้เงินก่อนครับ
ที่หนูเลือกมาเรียนแผนกช่างโยธาที่วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นก็เพราะว่าศิษย์เก่าพูดต่อๆกันมาและพ่อหนูก็ทำงานเกี่ยวกับสายช่างแล้วก็พูดให้หนูฟังเรื่อยๆหนูก็เลยซึมซับก็เลยชอบชอบสาขานี้ด้วยแล้วก็จบออกไปแล้วหนูอยากเป็นนายช่างหญิงค่ะ
ผมเรียนช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นนะครับที่ผมเลือกเรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่เขาเน้นทักษะในเรื่องการปฏิบัติครับแล้วก็ทฤษฎีค่อนข้างมีเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วก็อาจารย์ผู้สอนที่มีความชำนาญครับแล้วก็มองเห็นศิษย์เก่าพี่ๆที่ประสบความสำเร็จมากมายก็เอาเขาเป็นไอดอลครับผมเรียนจบนะครับผมก็อยากเข้าทำงานที่การไฟฟ้านะครับเป็นวิศวกรครับผม
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่
เทคนิคขอนแก่น
เทคนิคขอนแก่น
เรียนดีมีความสุข
เรียนดีมีความสุข เย้
เย้